เฮ้ยอยากได้ปืนสกินแบบมึงวะมันเท่าไหร่แบบัฉวๆวะเอาง่ายอะจบปิดจ็อบกูให้แบบเรยๆนะห้าหมื่นแต่เันต้องนิ้มซื้อนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดแล้วหมดเลยนะเพราะว่ามันเฟี้ยวจับใช่ปะไหนมันกดเข้าไปดูไหนวะไฮเอาเห็นปะไฮเอาอ่ามันเห็นปะอ๋อนี่ไงอยากได้ปะแม่เดี๋ยวกูเติมจบเกมนี้ก่อนเลยสัตว์ หกหม67,000ตอนนี้ก็มีหกดัแล้วกดเใช่ไหมว่าด้านนี้ดีกว่าด้านนี้่งดีกว่าแล้วเดเอาเลยตามไปเลยตามสไตล์เลยเพื่อนเอาเลยเอา้ดเ่นไอไอไอ้คืออะไรไ้คือวต้องหนทองเอาโกสีทองอาทองมา่ ได้บุูปีงคือดีได้บุูปีงคือดีไอ้ทองไอ้ทองแต่เส้แต่ส้อันนี้คือเท่ารับได้หรอไมไปถึงว่าแบบเปิดได้เร็เฮ้ยอันนี้เบอร์เรียวมาแล้วอันนี้คือเบอร์เรียวคือได้ถึงเลเวลถูกปะอ่าใช่ยชายเขี้ยนดูดีว่ะไอ้ทองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูผู้กญิงก็เชียร์ใจผูดอีกงก็เชียรใจเฮ้ยจริงจริงทองมันออกง่ายเลยเพื่อนอะไรหรอคือมันต้องได้เบอร์เรียวทั้งหมดกี่กระบอก ควรจะมีขั้นต่ำสีก่กระบอกควรจะมีขั้นต่ำสีก่กระบอกอ่าขั้นต่ำเสี่ถ้าหนักสี่ก็ควรจะได้สักหกหรือเจ็ดโน้ปทีนีน้ที่ <c oughs> ทองมาไว้สัสโอ้ยเฮียเบลุไม่ออกอเพื่อนเรือ่รองไรอ,อุ้ยเทียทองสาบกล่องเฮ้ยเฮียต้องมาสองบ่อน,นะกูบ,บอกก่อนโอ้ยเฮียบูปิ้นสองดีนิดหนึ่ง ถ้าบูปิโอเคบูปินขึ้นเอาให้ยบูปินขึ้นหนึ่งในปัจจัยที่เอาง่้ยสำคัญที่สุดในการเปิดตอกเงินลิ้วเนี่ยคือเปิลิ้วแล้วบูปินเพื่อนไม่ขอางอานเลยโอเคโอเคบูปินอ่าเป็การได้บูปินขึ้นเป็นเรื่องที่ดีมากเอ,อเกทองอีกแล้ว <S <S โอ้เฮียเฮ้ยมึงอย่าโหไอ้เฮียอย่างงี้ดิมึงทำให้กูแผ่วดิโอ้หยังไม่ทองไม่มาเลยหลังๆแล้วผมใส่ของไม่ทันหวะ โโอ้หตรงนี้ไม่ได้ครับกูรู้เลยอ่ะมึงเข้าไปย่อยก่อนระบวบางเนี้ยมันเป็นช่วงเวลานานเพื่อน save อ่ะอ่ะขอดูนิตตี้อ่ะชช่ยช,ชแล้วไงต่อแล้วก็ติ๊กใช่แล้วก็อ่าเออย่อยไอ้พวกนี้ให้หมดย่อยให้หมดเพื่อนนักย่อยเลยตอนเนี้ยเลือกซ้ายล่างทีละสิบสองก็บอกไอสัตว์คนดูไม่พูดแต่แรกวะ รู้ไม่บอกเหรออ่าตอนนี้ตอนนี้คือยังไงต่อเสร็จแล้วโอเคอ่ะมีเข้าไปที่หน้าเบลพอนหน้าเบลพอนอ่าพอแล้วอก่ออน่าพอก่อนกดกดอัพอ่ะอ่าโอัพเกเร็วสองอ่ามาอัพไปเรื่อยๆอ่พไปเรื่อยๆอ๋อเริ่มมาเริ่มมาเว้ยเริ่มมาเว้ยเริ่มมาเว้ยถือเบลฟอนสี่อะเฮ้ยกูดูอะสามใช่ป่ะหรือสี่หรือห้าเอ้ยห้าไม่ได้ห้าต้องใช้ห้าอัน่ะอ่าใช่ทีนี้เราก็ไปเติมต่อถูกไหมเอาง่ายอ่ะส่งมืออ่ะ ถ้าในสองหมื่นเนี่ยมึงโชคดีอะ่ะคือโอเคอแต่ถ้าสองหม่อดีโชคไม่ดีคือมึงมึงต้องไปห้าหมื่นแต่กูดูแล้วเนะี่ยมึงน่าจะมีสี่หมื่นห้าอันนี้กูกูประเมินให้เลยนะสี่หมื่นห้าแน่นอนกูแต่ในกูคิดโอเคสองมึงแค่นี้นะอ้ยเ็ดเป้ทองสามก็บอกไอ้ทองสามกล้องไอ้ไอ้คุณแค่เปิดทีละกล่องเปล่าไม่มีเปิดค่อยเฮียไม่ทันแล้วไอ้ขอเฮียมึงควรมึงใช้ช่วยดีวะ อันนี้อ่ะมาแล้วมาแล้วมาหนึ่งแล้วมาหนึ่งละไม่กพราสุดท้ายแล้วอ่ากล่องมันฟิกไวอยู่แล้วเว้ยไม่มีที่อะไรหรอกเฮ้ยบันทวให้โอเคโอเคโาเคโอเคโอเคมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ยมาหน่อยพับจีให้กูหน่อยเว้ยเฮียเล่นก็ไม่ค่อยได้เล่นหนึ่งเติมมันก็ดีแค่ไหนละเนี่ยขอันนี้อก็ได้เอันีนีเอานนีา ที่อ่กูบอกแล้วแม่งรื้อแม่ง่านั้นไอ้เสียเวลาเผลอมากมีคนเจ็บเยอะสุดเท่าไหร่แปดหมื่นแปมึงไม่บอกกูก่อนน่ะว่ามันมีโอกาสที่จะแบบทันหลุดไปถึงแบบนั้นน่ะไม่พูดก่อนวะเอาง่ายอ่ะจบปิดจ็อบกูให้แบบเรไร่ะห้าหมื่นไม้กูรู้แล้วมึงไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงมึงไม่ถึงออ๋ถึงเขาเปิดหน้ายังไม่ถึงหรอกเปิดโอเคโอเคชื่นใจเลยที่อ่ะกูให้เรไรเนี่ยผมห้าหมื่นนะห้าหมื่นน่าอยู่แล้วไที่อ่ยมาอันเดียวเองวะ แม่หมดอ,อีกแลี่เฮี้อไอ้ก็ล์ฟมึงต้องไปดูผลประกอบการก่อนเพื่อนตอนเนี้ยต้องไปที่สแครปโบเกอร์เออทำเหมือนเมื่อกี้เออทำเหมือนเมื่อกี้ซื้อไอ้ไอ้สแครปโบเกอร์ไอ้โบเกอร์มึงซื้อโอเคซื้อแล้วอ่ะอ,อ,อัพอันนี้อัพทีนี้อัพอ่าอ่ะอ่ะให้เห็นภาพให้เห็นภาพมาให้เห็นภาพมาเวลลหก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 แล้วผู้ปิดเหลือเท่าไหร่เดือสองเดือสองมึงคำนวณดิมึงคำนวณว่ามึงขายเท่าไหร่อ่ะมึงคำนวณเลยขาย24ใบ 2ัดยี่บสี่ใบยี่บสี่ใบเปิดปืนได้สามารบอกก็สามสามสามเก้าแล้วก็ซื้อบูปินอีกกูให้เประมาณสักถ้ามึดมมมามางวดวงไม่ดีเพื่อนอาจจะมีประมาณหมื่นห้า่ช่คัว่าโ <c oughs> ดนไม่ดีพี่ชชยว่ากูถ้ากูโดนไม่ดีประมาณหมื่นห้าเออใช้ครว่าโดนไม่ดีอันนี้คือซื้อได้ไหมเน so like ี่ย it's so l i k e b e e n for a s t speed set to be for ใช่จีทำไงอะ่ะผมกูมมเติอไม่ได้ทำไงเนี่ย ทำไงอ่ะเขาดูอย่างนี้ทำไงผมเติมไม่ได้อ่ะไอ้ที่ที่กูขาใจเนี่ยไอ้ที่อ่ะระบบแม่งคูมกำเนิดกลัว,ควแค่เนี้ยแค่กูกดผ่านหน้าเนี้ยแค่กูอยากจะจ่ายตังค์ใจจะขาดทพื่ผ่านหน้านี้ไม่ได้หรอวะอุ้ยหุดหงิดวายเฮีย ใช่ได้วอ้โหวอ้โหวอ้โหโอ้โหเคต้องอย่างนี้ต yeah. ้องอย่างนี sure. ้อันน mm ี hmm. ้เปิดต่อไหยเดี๋ยวต่อเลยให้จบคืนนี้เลยอียจัดไปจัดไปรอแป๊บไปสัตว์มันบล็อกกูแล้วโอ้เย็ดแม่เอาวสักเยอะจัดกูบอกเลยระหว่างรอเขาเปิดก่อนไหมทองสองสองมาสองขาแล้วบอกเพื่อนน่าจะ n o p งแย่่วะไอเขาก็บอกหนึ่ก็ได้เพื่อนไม่เห็นเลยเหรอวะไม่มีวะคูณตรงแล้วไม่น่ามีวะเจ๊แม่ตอนนี้กูไม่ต่อแล้วเท่าไหร่อ่ะกูจะเอาอ่ะไอ้เหี้ยเท่าไหร่ก็มาเออใครก็จะขอให้ไม่เติมได้อ่ะคืนนี้ไม่ต้องได้อ่ะแค่นั้นอ่ะคืนนี้ไม่ต้องได้เมื่อเจ็ดเออเมื่อเจ็ดไปนี่เมื่อเจ็ดก็ซื้อบูปินซื้อแล้วเออมึงว่ากูต้องติดเท่าไหร่อ่ะพูดมาพูดมาพูดมากูต้องติดเท่าไหร่ มวยสองหมื่นป่ะหวยสองหมื่นป่ะผมว่าอ, 20, าาอ, 20, าอะถ้าถ้าถ้าถามกูนนะสองหมื่นจบกูว่าจบจบแล้วถ้าสองหมื่นเนผมว่าต้องจบแล้วเพื่อนสามก็บอกต้องจบแล้วจะร้องวะขอจ่ายตรงเนี้ยขอได้ไหมอะลองบัตรอ,อื่นบ้างมัไไน,นเป็นไปแลี่นี่แล้วก็ continue to smart to pay อย่างงี้ปะ่ะอ่าแล้วก็เฮ้ยไอ้สัตร คุณทำรายการเกิีงวงเงินที่กำหนดต่อครั้งกรุณาแก้ไขจำนวนเงินโอ้ยอ่ะตัวสักมันเยอะจังวะปับวงเงินตรงไหนอ่ะคนดูบอกหน่อยเร็ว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 เอย่าเปิดธนาคารแล้วผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้าแต่เขาได้รับการบำบัดได้เลยเฮียต่อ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 กองสองทองสองทองต้องมาพูดจากใจเลยกับ การเปิดดในเรื่องี้เนี่ยคือวิ่ีเลี้ยงเปิ้ยคตัวเนี่ยกอดล็อกอยู่แล้วคืออ้อะไรอีกเนี่ยไหนบอกตอนแรกแค่สี่หมื่นไง มัันนนใช่่เพือมมึงหลอกกูนะอันนี้คือมึงหลอกกูนะไม่กูนี่คือมึงหลอกกูบานะโอ้จริงชิงไอ้กอล์ฟมีพอนเบลแปดทำไมกูรู้สึกมันเหมือนเวลละหมื่นเลยวะนั่นไงโอ้ชิต Here we go again นั่นไงมันกลับมาเหมือนเดิมไอ้กีกูบอกมึงแล้วทำไมเราไม่จ่ายทีเดียวเมื่อกี้อะไรคืออะไร เดี่ยมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วมันกลับมาผ่านหน้านี้ไม่ได้อีกแล้วใช่หรอเออไอ้เทียกูถือบอกแล้วเมื่อกี้แม่งน่าจะกดนัดเดียวไอ้เทียไม่น่าแบบอเออไม่ได้แล้วต้อง,องเป็นก<ห>ิ๊ฟต,<อ>ต้องเป็นเพื่อนกิ๊ฟสองขวัญปรโต้อมึงสองขวนนัญสิไม่พี่ดิเออโตเป็นเพื่อนตีก่อนวะเงินส่งเงินสามพันนั่งรอบสามรอบอะเตอระเปิดเบอร์ริวเจ็ดแม่เจ็ดหกเจ็ดหมื่นแล้วเนี่ยไอ้เทียเราเลยเหรอ ยี่กีเดินเล้ากูไอสัตว์เร็วเร็วเพื่เร็วเมึงเร็วเร็วตอนนี้มึงทำตามลิงให้กูหน่อยมาโตกูเปิดต่อแล้วกันอายกูไม่อยากรอแล้วเปิดก่อนแล้วไม่อยากรอแล้วเฮ้ยกอล์มกอล์มกอล์มอล์ดีต่อบพี่ถีหนึ่งเพย่อนเฮ้ยไอกีมาว่ะดอกดอกเดียวมาเลยอะแต่ก่ไม่เชี่ยหรอกยังไม่เชี่อมันความเชื่อผิด แม่หมดอีกแล้วก็ค่อยหมดอีกแล้วอีกเวียผ่านโตเราจะเล่นยังไงเล่นยังไงเกนมันขาดในข่าไว้เยี่ยแม่รอบนี้จ่ายในเกมเฟลเลยอ่ะ มันไม่คุณจ่ายแล้วอะเร็วๆโถพี่ชายผมกำลังเติมอยู่ครับพี่ครับไวกว่านี้โก่อพี่ก็คืออันนี้มันอย่าถามเยอะจ่ายมาก่อนถ้าเด็กโอนให้อย่าถามเยอะเร็วตอนเนี้ยโก่เร็วยี่กดกดอยู่กดอยู่ครับพี่พี่รวมไปเท่าไหร่เลี่ยพี่ทีมานมันไวขนาดนั้นอะแต่เร็วเหอะเอ๋อกดอยู่พี่เอ๋อมาแต่เดี๋ยวว่าแบบสกินเลยว่าสีสวยโอ้ เัยซื้อไม่ได้อีกเฟลอีก A few minutes later เฮ้ยได้เลยได้เลยได้จริงครบละนั่นี่นี่ครบละนั่ครบละเฮ้ มาแล้วจูมาแล้วจูวันนี้ที่รอคอยรอคอยมาอย่างนั้นไอ้พอมาง่ายก็ง่ายชิบหายแล้วให้กูเสียหาพ่อมันขนาดนี้เหรอนี่เลยโอ้ย <c oughs> บาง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 ตอนก่อนไอ้กี่เราพี่ซื้อประมาณสามหมื่นถ้าสามหมื่นเจ็ดดูที่ยไหนก็สี่หมื่นสี่หมื่นห้าว้เพื่อน พอกูเติม <อะ S 1> เปิดมาเรื่อยๆว่ามันต้องอกีอกวะคูต้องอีกว่ะต้องอีกวะที่กูท,ที่ที่กูยอมเปิดเนี่ยเพราะว่าแบบไอ้กีนบอกประมาณสี่หมื่นสีอย่างแย่เนี่ยแ,แต่กูดูแล้วเนี่ยมึงน่าจะมีส <โด S 1> ี่หมื่นห้าแล้วมันพูดเหมือนเงินน,น้อยอะ7จ็ดหมื่อะก็บอกนะเจ็ดหมื่นอะไปไม่มีทางไม่มีใช่เราไม่ใช่สองตัวสตี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ่เหรอเราดูการร่มอะเราดูกางร่มเราดูการร่วมอีกที่อะอีกี่ลงไหนอะมันจะมีที่ให้เราเหรอเล่นดลองะเล่นดลองป่โอเคโอเคเล่นตลองเอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีมีคนลงเล่นองกินจะมีคนลงตึกขาวพพ้อพกพ้อมกูพร้อร้องเหนอไนวะ ัวแตหัวมันแตกผมันแตกเลยเป็นแตกเลเป็นัวแตกตายเหรอพ่อปัามันเชิ้นแพงอยู่ปะชิ้แพงอยู่ปะเอาได้นะเอาได้นะกินกีมชิ้แพงไอยดิไปกอออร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 อไปก่อนไปแล้วไปแล้วปดีมากไปดีมากเอาไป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 ไตามอยู่ตามอยู่ เราเอราวังนะน่นะรู้เยอะนะเห็นใช่ป่ะเอออรางคลีมมีศนะข้านบนนะคมีตะเฮ้ยคุเจอแล้วอยู่หน עם, ้าอยู่หน้าตามเปคุเลยตามเปคุเลยตามเปยีจดอ้จดมีตะนึงไม่เนี้ยมามามาพลมีพลมีพลอมีขาน้าคเจอแล้วหองน้ำกินหน้าห้องน้ำน้าห้องนำี่ตีที่ตีท๊อ้กเป็นไราก ไฮ้อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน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 หมดปะวะก็มาต่อชุบดิคำให้คำให้คำให้ชุบเลยชุบเลยชุบเลยมันเหลือตีนี้ตีเดียวหรออกีนตูตอบไม่ได้เรื่องนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันไม่ใช่ว่าเหลือแคตตี้เมื่อกี้หรอเอ้ยเหลือแคตตี้นี้หรออ๋อคือก็ก็คิดอย่างนั้นได้แต่ก็ต้องพยายามนิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนค่อยๆหางั้นก็เช็คกันใช่ปะเหมือนเราเราเปิดตัวไปเราจะโดนเนียเอาไว้เราวิ่งไปึ้นด้วยกันบ้างละแล้วโดนส่วนก็เผื่อไปเลยด้วยการช่วยกันยิงอ่ะไอ้โตพรไหมเออแต่ตีสามบบสู้ร้อยกันมามามาที่มันโคตรมันเลยว่ะไอ้สัตว์ดูมึงแรกแบบนี้ไอ้โตมาโตตรงนี้ต่อไปเอ็กชอปไหมไม่ใช่หายหรอ ย่งตะขบแม่งโคตรเฟียวเลยไหวตัดใช่สวยมากเลยโอเค,อเคูไม่ได้เล่นก่อนเลยตจวแรกระเบิดมาเด็กผูงายนอ้องปะโต่อเด็งชูปชาต้คต่อ

อัเนี้คุณลงมาข้างล่างแล้วลงมาข้างล่างแล้วเจ็บเพื่อนเจ็บเจ็บมากรดฟ้าดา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 ดฟ้าสอง oh my god ้ o วเอ้ยประตชุบกินนี่ประตชุบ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 วสวยรอรอรอรเล่นเล่นกับเวลามันต้องชุบกันเอ้ยตัดฟ้าตัดฟ้ามาการม่ชุบกันใช่แล้วเขาชุดดีที่สุ

กูมีกูไม่มีวิยไฟไอ้ก๊อฟไฟก๊อฟกูไฟนี่นี่าเออมาแลเออนั่นนั่นเอก๊เนปะตเลื่อนคอนเล่อนเ้ยแม่ใกลเลยตำแหน่งนันน่ตำแหน่งนันน่ตำแหน่งขอตำแหน่งขอตำแหน่งขอตหน่งตำแหน่งมาร์คมาร์คมาร์เลยอโตอยู่นี่โตสุดัโตสามามวตามแล้วไอ้ก๊อมาี่เพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ให้กูฉีกให้ป่ะให้กูฉีกให้ป่ะไมฉีกเดี๋ยวไม่ฉีกไม่ต้องนะไอ้สัตว์ฉีกไปมาได้เพื่อนเฮ้ยมาแล้ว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 เดินมาแล้ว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 ทีนเอาไมได้กินโอ้ยเหี้ยบานเลยบานเลยบานเลยตัวหน้าจะน้องตัวหน้าจะน้องเจ้าเป็นเจ้าเป็น

มันขวานี่ขวานี่เฮ enfin ้ยแต่แต่ตรงนี้ก็มีเนี่ยตรงนี้น่าจะนะใช่ป่าวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ชัวร์ว่ะเออกูมอกูมอมาทางนี้เออกูเจอแล้วกูเจอแล้วนี่บ้านนี้บ้านนี้ที่กูที่กูมาโอเคสองร้อยสองร้อยสอง้ยน็ท่น็อปจะน็อจีน็อปจีน็อจะน็อที่น็อปที่น็อน็อกน็อปที่อป่น็่อปปทีอปท่นอ่่นี่ ตัวดึงว่าตัวดึงไอ้พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วให้มันอ้อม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 ออมไปทางขวาของมึงเดี่ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว้ออ้อมึงสายของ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 มึงโอ้ตัวเดียวเองไอ้เหี้ยเลไรตัวนึงอ่ะดูเราเฮียเลยเฮียไปไหนวะตอนกูก็ไม่มีกูเจอแล้วอยู่ในบ้านดีเบีย mình nấu hồ các, mấy em có biết mà ở đây hết và đây còn nếu còn làng rồi hơi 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 ทำไมเป็นเพื่อนกอดได้อีกสัตว์เอ้าวอะไรอ่ะก็กูยิงสองห่วงไอ้กูยิงสองนัดไงเจะการนเรียกย้ายเพื่อนเออแยกย้ายกัน